มื้อนี้ก็จะป่นเห็ดถาเอื้อย ป่นเห็ดถาเอื้อยมื้อนี้สิป่นเป็นเห็ดเห็ดกอเห็ดดินเนาะ เห็ดปวกเห็ดตะไคร้เฮาก็ป่นมาแล้วล่ะ มื้อนี้สิลองเบิ่งว่าป่นเห็ดกอเห็ดดินลองเบิ่ง ไปตลาด ไปตลาดหัวหน้าเนาะเพิ่นก็มีเห็ดขายหลาย แม่ค้าเพิ่นก็บอกว่าเห็ดนี่แซ่บเด้เพิ่นว่าก็เลยสิเอามาลองเบิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ด ชาวบ้านเฮาก็ไปเก็บเห็ดอยู่ดงอยู่ภูพุ่นเด้เพื่อนๆกว่าสิได้มา นี่เฮาก็จะเอา เห็ดเฮาลงไป เห็ดเฮาลงไป จักหน่อยเอื้อยก็สิมาล่ะ อืม มันอ่าน้องรู้ดีไปรับยายไว้ยายมาแล้ว เฮียแล้ว อืมอย่าเห่ายายดีดีจ้าดีจ้ามานี่ลูกมานี่ดี อย่าให้เห่ายาย ยายมาแล้วเออกำลังทำป่นเห็ดอยู่ เห่าตอนรับยายก็เป็นร้านลูกร้านก็ได้
พอแล้วพอแล้วยายมาแล้ว มาลูกมา
มันคือไฟมันลงหัวแต่มันจะโอ้ถมไปสมบ่ พอแล้วมันถม ดินน่ะ
ฮะ
มา
พอแล้วมันจะถม
บอบอกะสิถมเลยขุดออกมาแล้วก็ถมเลยคือสร้างดินมันอ่อนนะคะ
โอ้ยเจ้ามีดินบ่ล่ะดินขายให้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถมตรงนี้ค่ะ ย่างย่างค่ะเพราะว่ายังยัง
นี่ ก็จะใส่
คือสิเฝ้าขุดลงหัวลงหัวก่อน
ผงนัว
โอ้จักพี่ชมหนูก็บ่ได้ว่าให้ขุดอยู่นี่
เออ มันไม่ลงหัวปานใด
อ๋ออ๋อแล้วว่าที่ที่สร้างดินมันบ่
ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่
โอ้ย มันบ่ได้หัวมัน
น้ำปลาร้า
พี่ชมกับอภีเพราะเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจังใหญ่ละไม่
อืม อืม มันหัวมันแก่ มันยังอ่อนอยู่
ใส่น้ำปลาร้านะคะ
เพราะว่าดินกับมันมันสิถมอยู่นี่นะ
อืม มันอันมัน หัวมันแก่แต่มันมันหลาย มันต้องปูนยามเกี่ยวเขาแหละคุณ หวาน มันคือกันแล้วก็เขามัน
ไม่แต่แกไม่ได้ขุดเอาหัวนะขุดไปปลูก
พุด พุดไปปลูก
อืม ขุดง่ายมอง
เพิ่นไปปลูกสิ
ซีมมือก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งก่อนค่ะยังไม่ได้เบิ่ง เพราะว่ามันมีรถที่เขามาถมดินไง
ซีมดูก่อน
อืม
อืมอืมแซ่บละแซ่บละ มายายมา
โอ้ตำยังคือหอมห่วย
ตำเห็ดค่ะวันนี้ตำเห็ดเห็ดดิเห็ดดินเห็ดกอ
โอ้ อืมเพิ่นเอาหมากนี่มาให้ล่ะ
เปลี่ยนคนละลูก
อืม
จะเอาลูกเล็ก
เออ ได้
เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ วันนี้ป่นเห็ดดินเห็ดกอนะคะ แซ่บคือเก่า อยู่แล้วอยู่บ้านเฮาเพื่อนๆ หาอยู่หากินเนาะ อืม แซ่บๆน้ำกันเลย แซ่บเด้อมื้อนี้ ป่นเห็ดดินเห็ดกอ